คุณสุมิตร เตชะสุขสาร ประธานบริหาร และคุณฝนทิพย์ แซ่อึ่ง กรรมการบริษัท แอมแพค เอสเธติก จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านความงามทางการแพทย์ชั้นนำของประเทศไทย เปิดตัวพระเอกเบอร์ต้นของประเทศเจษ เจษฎ์พิพัฒ แบรนด์แอมบาสเดอร์ Neauvia Filler สัญชาติอิตาลี ที่จะมายกระดับตลาดสารเติมเต็มในคลินิกความงามของไทย ที่ให้ความทัดเทียมกับนานาชาติ จึงได้เลือกสรรนวัตกรรมความงามที่ล้ำสมัยและปลอดภัย เพื่อมาตอบโจทย์การดูแลใบหน้าและผิวพรรณในทุกมิติ ผลลัพธ์อยู่ได้อย่างยาวนาน 1-2 ปี และทนต่อความร้อน เครื่องเลเซอร์ มีความปลอดภัยสูงมากไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ ส่งผลต่อความแข็งแรง ความฟื้นฟูของผิว ริ้วรอยต่างๆ และยกกระชับใบหน้ามากกว่าสารเติมเต็มทั่วไป
จะบอกว่าอันนี้ก็เป็นครั้งที่2ละที่เรามีงานใหญ่ๆของอีเวนต์ของ Neauvia นะคะก็ ในแง่ของการเป็นอาจารย์โรงเรียนแพทย์เนี่ยเราคงจะช่วยสนับสนุนในแง่ของความรู้ทฤษฎีประสิทธิภาพแล้วก็ความปลอดภัย ซึ่งตอนนี้เนี่ยงานวิจัยที่เริ่มทำที่ศิริราชเนี่ยก็ไปได้ในระดับหนึ่งแล้ว ซึ่งในวันนี้เรามีอาจารย์ธัญญาที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะนำเสนอผลงานที่เพิ่งเรียกว่า สุดๆแบบใหม่มาก แล้วก็อยู่ระหว่างกลางของการวิจัย เราก็มาเปิดผลให้ทุกท่านดูก่อน โดยก็จะเป็นให้กับคุณหมอๆนะคะ ก็จะพูดถึง ผลิตภัณฑ์ว่า หลังจากที่ได้ฉีดในคนไข้ล็อตแรกไปแล้วเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เป็นหน้าที่ของเราในฐานะ ทำงานอยู่ในโรงเรียนแพทย์ก็ต้องสนับสนุนด้านวิชาการข้อมูล แล้วก็เทคนิคการฉีดที่ถูกต้องและปลอดภัย จริงๆแล้วถ้าดูเทรนด์ของการเขาเรียกว่าเรื่องความสวยความงามนะคะ เราจะเน้นอยู่2อย่าง อันที่1คือจะต้องไม่เห็นเด่นชัดว่าเราทำ สังเกตว่าคนที่จะทำผ่าตัดอะไรที่เห็นชัดๆมีหรือมีระยะพักฟื้นตัวเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันน้อยลงแล้ว เพราะฉะนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทฟิลเลอร์ก็จะช่วยตอบโจทย์มากขึ้น อันที่2คือตอนนี้เราเน้นการใช้สิ่งที่เรียกว่าการกระตุ้นผิวให้สร้างคอลลาเจน ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะมีสารแคลเซียมไฮดรอกซีแอพาทิตซึ่งเป็นตัวที่ช่วยในการกระตุ้น เพราะฉะนั้นก็อาจจะได้ทั้งเรื่องเกี่ยวกับการเติมเต็ม การทำให้คุณภาพผิวดีขึ้นไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะตอบโจทย์กับเทรนด์ของความงามที่กำลังเข้ามาในปีตั้งแต่1ปีที่ผ่านมาค่ะสำหรับความปลอดภัยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีงานวิจัยที่วันนี้ก็ได้พูดถึงนะคะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆในอดีตที่ว่าการใช้สาร ที่แตกต่างไปกับฟิลเลอร์ที่มีในท้องตลาด ก็คือใช้สารตัว PEG นะคะหรือ Polyethylene Glycol ซึ่งมีงานวิจัยจากของคนอื่นก่อน เพราะว่าประเทศอื่นเขาใช้มาก่อนเรา ก็บอกว่ามีความปลอดภัยแม้แต่ในคนไข้ที่เรียกว่ามีภาวะภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติ ดังนั้นเนี่ยในแง่ของความปลอดภัยเราเชื่อได้ในระดับหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องรอผลแล้วก็การใช้ให้เยอะขึ้นในประเทศ กว่าเราจะบอกได้แน่ๆ ก็อาจจะต้องให้ผลิตภัณฑ์ที่เข้าสู่ตลาด แล้วก็มีคนใช้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ มากกว่านี้ถึงจะยืนยันได้อย่างแน่นอน
ก็ขออนุญาต simplify หรือทำให้ง่ายขึ้นนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยในความงามก็คงจะเริ่มคุ้นเคยแล้วล่ะนะครับเพราะว่าจากอดีตสมัยก่อนเราอาจจะรู้สึกต่อต้านกับการทำความงามไม่ว่าจะเป็น toxin ฟิลเลอร์เลเซอร์นะครับแต่ปัจจุบันการยอมรับมากขึ้นนะครับและตัวนี้นะครับมันก็คงเป็นฟิลเลอร์ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าตอนนี้ฟิลเลอร์ในท้องตลาดผู้บริโภคก็มีโอกาสที่จะเลือกซื้อมากขึ้นนะครับแต่ว่า Neauvia เป็นฟิลเลอร์ที่ฉีกแนวกระโดดออกมาจากฟิลเลอร์อื่นๆเลยนะครับเพราะว่าคุณสมบัติที่สำคัญคือตัว cross link อะไรคือคำว่า cross link นะครับ cross link หมายความว่าตัว HA เนี่ยมันเป็นสารน้ำตาลโมเลกุลที่อยู่ในร่างกายของเราร่างกายสร้างได้แต่ถ้าผลิตออกมาแล้วเนี่ยเราฉีดเข้าไปตรงๆมันจะสูญสลายเร็วดังนั้นมนุษย์เราก็พยายามคิดค้นหาสารที่มาไขว้กันเพื่อให้มันถูกสลายได้ง่ายดังนั้นปัจจุบันเนี่ยฟิลเลอร์จึงทำให้
ถูกสลายได้ยากขึ้น
ถูกสลายได้ยากขึ้นใช่ขอโทษซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับฟิลเลอร์ก็ทำให้มีอายุอยู่ได้นานประมาณเฉลี่ย1ปีนะครับโดยสารที่เราใช้ตัวนั้นเนี่ยเราเรียกว่า BDDE นะครับสารตัวนี้มีการใช้มานานละนะครับแล้วฟิลเลอร์ส่วนใหญ่ในท้องตลาดคือใช้สารตัวนี้ตลอดนะครับแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า BDDE เนี่ยเป็นสารพิษนะครับแต่ด้วยการผลิตอย่างแนบเนียนเนี่ยมันก็สามารถใช้ในมนุษย์ได้แต่ถ้าหากผลิตคุณภาพไม่ดีเราจะพบว่าพอ BDDE มันสัมผัสกับตัวเนื้อเยื่อของเราบางคนมีบวมขึ้นซึ่งบางคนจะรู้สึกดีคือใช้ฟิลเลอร์น้อยแต่ปัญหาคือเวลาตอนที่มันจะสูญสลายบางคนมีบวมๆยุบๆและต้องไปฉีดสลายนะครับและณวันนี้เนี่ยมันมีการคิดค้นสาร cross-link ตัวใหม่นะครับชื่อว่า PEG ซึ่งมันไม่ใหม่นะครับมันก็มีตั้งแต่ปี 2012 แล้วสารตัวนี้เป็นสารที่มีการใช้ในยาในอะไรอยู่แล้วยาระบายอะไรอย่างนี้แล้วมาตรฐานความปลอดภัยของสารตัวนี้ค่อนข้างสูงการใช้สารตัวนี้เข้ามาเนี่ยทำให้การบวมไม่มีนะครับแล้วฉีดแล้วดูเป็นธรรมชาตินะครับและในระยะยาวที่จะมีการสูญสลายหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยมีปัญหาบวมๆยุบๆเหมือนอย่างหลายๆคนที่เคยฉีดฟิลเลอร์มาคงจะเคยเจอประสบการณ์ประเภทนั้นนะครับและนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนนะครับแล้วก็ยังมีไกลซีนกับโพลีนซึ่งช่วยการสร้างคอลลาเจนหลายๆคนอาจจะชอบกินอาหารเสริมคอลลาเจนนู่นนี่นั่นนะครับแต่อันนี้คือกรดอะมิโนเลยที่เป็นตัวเป็นโครงสร้างสำหรับไปสร้างคอลลาเจนนะครับอันนั้นก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้โดดเด่นและแตกต่างจากคำว่าฟิลเลอร์เดิมๆทั่วๆไปครับ
สำคัญจริงๆมีอีกอย่างหนึ่งที่พอดีอาจารย์มาศอาจจะหลุดไปนิดนึงคือ ตัวนี้เนื่องจากการเกาะกันของฟิลเลอร์เนี่ยมันเกาะกันไม่ค่อยแยกออกจากกันได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องการที่ฉีดไปแล้วมันย้ายที่ไปอยู่ที่อื่น
ไหล
มันไม่มี
สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าณวันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าในวงการแพทย์เองเราก็มีการคุยกันตรงนี้นะครับเพราะว่าตลาดความงามเป็นตลาดที่หวานหอมครับแล้วก็มีนักลงทุนเข้ามานะครับและในขณะเดียวกันคนไข้ก็เจอปัญหาคือณวันนี้เราพูดถึงว่าถ้าฟิลเลอร์ที่ถูกต้องตามท้องตลาดเรามีให้เลือกเยอะนะครับแต่ว่าดู ผลิตภัณฑ์นี้เป็นตัวหนึ่งที่แตกต่างจากอันอื่นก็จริงแต่ในท้องตลาดมันยังมีผลิตภัณฑ์ที่เถื่อนนะครับหรือคลินิกที่เถื่อนหรือแพทย์ที่เถื่อนอันนี้คืออันแรกก่อนที่อยากจะให้ประชาชนนะหรือผู้บริโภคอ่ะแยกแยะให้ออกก่อนนะครับเพราะถ้าหากคุณแยกแยะไม่ออกอันนั้นคือปัญหาคืออันตราย แต่เมื่อคุณแยกแยะออกแล้วนี่นะครับปัจจุบันมันก็มีผลิตภัณฑ์ให้คุณเลือกหลายรูปแบบนะครับ ฟิลเลอร์ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เราได้ใช้อย่างรู้สึกว่าสบายใจนะครับแล้วก็มีผลในการใช้ที่ธรรมชาตินะครับแล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งฉีกแนวจากฟิลเลอร์เดิมๆทั่วๆไปครับ
ก็ฟิลเลอร์จริงๆแล้วว่าฟิลเลอร์ที่เอาเข้ามาก็อย่างที่บอกว่าเป็นฟิลเลอร์สมัยใหม่แล้วก็มีทั้งหมด3อย่างแต่ว่าอยากจะพูดตัวที่ทำวิจัยกับอาจารย์รังสีมาที่ศิริราชนะคะซึ่งตัวนี้ก็คือชื่อว่าตัว Hydro Deluxe จริงๆแล้วตัวนี้เป็น skin booster ก็คือเป็นการเติมน้ำให้กับผิวจริงๆทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าการฉีด skin booster ไปทำให้เติมน้ำให้กับผิวแต่ว่าตัว Hydro Deluxe ของ Neauvia เนี่ยเขาดีไซน์คิดค้นลึกไปกว่านั้นคือเขาคิดว่าการเติมน้ำอย่างเดียวเนี่ยยังไงก็ตามมันก็มีวันหมดไปใช่ไหมคะพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความแก่ของผิวหนังแล้วก็ตัวผิวหนังเนี่ยมันฟังก์ชันหรือว่าทำงานได้ไม่ดีเท่าปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีการเติมกรดอะมิโนแล้วก็แคลเซียมเพื่อที่จะไป booster การทำงานการฟังก์ชันของผิวหนังให้เป็นปกติด้วยคือมันไม่ใช่แค่เติมอย่างเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างที่จะลึกมากเลยในการคิดค้นเรื่องศาสตร์ของเขา
ก็ Neauvia เนี่ยเข้ามาในเมืองไทยได้สักประมาณครึ่งปีละนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ทดลองใช้แล้วก็ได้สอนมาหลายครั้งละอาจารย์ทุกท่านก็ได้ทดลองใช้ พบว่ามีประสิทธิภาพในการช่วยยกพยุงผิวในหลาย ๆ ชั้นได้ดี โดยที่ยังดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ยังไม่เคยมีใครเจอผลลบ เช่นอาการอักเสบหลังฉีด อาการบวมหลังฉีด นอกจากนั้นเนี่ย หลังจากที่ฉีดไปเนี่ยคำว่า biostimulation ที่ตอนนี้คนฮิตกันว่ากระตุ้นให้ผิวซ่อมตัวเองเนี่ย มันจะเกิดขึ้นและเห็นผลหลังจากที่ฉีดไปประมาณอย่างน้อย 3 เดือนนะครับ ตอนนี้ในเมื่อเราใช้มาประมาณ 6 เดือนแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าผล biostimulation เนี่ยเห็นเกิดขึ้นจริง ซึ่งเดี๋ยวจะสอนต่อไปในห้องนะครับ ผล biostimulation ที่เกิดขึ้นจริงคืออะไร 1 พบว่าความชุ่มชื้นของผิวดีขึ้น 2 พบว่ารูขุมขนเล็กลงดูเล็กลง 3 สีผิวดูสม่ำเสมอขึ้น เม็ดสีดูจางลง ซึ่งอันเนี้ยเป็นประโยชน์ที่ ฟิลเลอร์อื่นๆอาจจะยังไม่มี เพราะว่าไม่มีการบวกเอาแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์แล้วก็กรดอะมิโนไกลซีนกับอะโพลีนเข้าไป เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวที่ 1 ปลอดภัย 2 ทนความร้อนด้วย 3 ได้ผลนอกเหนือจากการเป็นฟิลเลอร์ ก็เป็นฟิลเลอร์แบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจ เพราะมีทั้งความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพหลากหลายเพิ่มขึ้นนะครับ
นอกเหนือจากการที่เป็น biostimulatory แบบ effect แล้วเนี่ย มันก็มีส่วนของการที่ช่วยเป็น anti inflammatory effect ด้วยเช่นเดียวกัน คือเป็นการที่ช่วยลดอาการอักเสบลงค่ะ เพราะว่าผิวของเรานั้นเนี่ย เนื่องจากมันไม่ใช่แค่เป็นการ lifting หรือว่าเป็นการ volumize อย่างเดียว หรือเป็นการเสริมสร้างคอลลาเจน แต่ว่าการที่มีไลซีนแล้วก็โพรลีนซึ่งเป็นกรด amino acid เนี่ยบวกกับแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์ด้วยเนี่ย มันมีส่วนผสมที่ทำให้เกิดการลดอาการอักเสบของผิวของเราลงงั้นแล้วเนี่ยมันก็จะได้เอฟเฟกต์นี้เนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก ผิวของเราก็จะยิ่งแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็ บริษัทเราก็ Ampeg Aesthetic นะฮะก็ ดำเนิน ธุรกิจมาในด้านของความงามเครื่องมือแพทย์มากกว่า 20 ปีแล้วนะฮะ แล้วก็อย่าง Neauvia เราก็นำเสนอพยายามค้นหาผลิตภัณฑ์ที่ดีนะที่มีความปลอดภัยสูง แล้วก็ ให้ผลในการรักษาค่อนข้างดี แล้วก็ พยายามที่จะสร้างให้เป็น center ของเอเชียฮะโดยได้รับความร่วมมือนะครับจากอาจารย์รังสีมาอาจารย์ขวัญนะครับ อาจารย์ธัญญานะครับจากศิริราชนะครับ แล้วก็อาจารย์มาศนะครับจากสถาบันแพทย์บูรณาการ แล้วก็อาจารย์ หมออุกฤษนะครับ
อย่างที่ทราบนะคะ Neauvia New Way ใหม่ของฟิลเลอร์นะคะ ซึ่งจริงๆอะค่ะเราได้เข้ามาในตลาดเนี่ยประมาณ 6 เดือนแล้วค่ะ โดยประมาณ แต่ว่าช่วงแรกที่เราเข้ามาค่ะ เราพยายาม ให้คุณหมอได้ลองใช้ ให้คุณหมอได้ศึกษาจะเป็นในด้านการอบรมหรือการลองใช้ซะมากกว่าค่ะ แต่ในปีนี้นะคะ เราจะทำการตลาดสื่อไปถึงคอน sumer เพื่อจะบอกว่าสินค้าของเราดีและปลอดภัยยังไงที่แพทย์ได้ผ่านการใช้มาแล้วค่ะ ซึ่งอย่างในปีนี้ค่ะ เริ่มต้นปีมาเราก็มีการเปิดตัวแบรนด์แอมในวันนี้ค่ะ ค่ะ
ดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากคือส่วนตัวผมก็ก่อนที่จะ ตกลงรับก็คือได้คุยกันครับผมแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราดีใจมากที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการ represent แบรนด์ฟิลเลอร์ที่ใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยจริงๆอะครับ แล้วเรารู้สึกว่าจริงๆตอนนี้คือตลาดฟิลเลอร์มันเยอะมากอย่างที่คุณหมอบอกว่ามันมีทั้งเถื่อนมีทั้งอะไรเต็มไปหมดซึ่ง ความปลอดภัยยิ่งสำคัญขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าเราดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่แบรนด์เลือกเราแล้วก็ จะทำให้เต็มที่ครับผมจริงๆมัน sensitive มากครับเรื่องเนี้ยครับคือส่วนตัวก็เราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยใช้เนาะแล้วก็เราก็เชื่อว่าหลายๆคนเคยใช้แล้วก็ปัจจุบันนี้มันแทบจะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับการแบบดูแลความสวยความงามเพราะฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยผมว่าเป็นสิ่งแรกๆเลยที่ทุกคนควรจะต้อง concern เพราะฉะนั้นเราก็ มันคือจุดเด่นของที่เราพยายาม จะบอกทุกคนว่าทาง Neauvia เน้นเรื่องความปลอดภัยแล้วเราก็ใส่ใจกับมันมากจริงๆครับก็อยากให้เน้นเรื่องความปลอดภัยมากๆเลยครับ
เรื่องเกี่ยวกับของ Neauvia ถูกไหมคะ จริงๆมีสองช่องทางที่ติดต่อได้ง่ายๆ ถ้าต้องการข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์นะคะ ก็งานวิจัยที่ตีพิมพ์ก็สามารถที่จะค้นได้บนเว็บไซต์ทางการแพทย์อันนี้มีอยู่ แต่ถ้าเป็นข้อมูลในเรื่องการใช้การติดต่อ หรือการสำหรับแพทย์นะคะที่สนใจก็ต้องติดต่อทางบริษัท แอมเทค ค่ะ
<clears throat> เราก็มีโซเชียลฮะมีโซเชียลอยู่ใน IG ใน Facebook หรือว่าใน LINE ติดต่อ LINE ของบริษัทหรือว่าติดต่อในเฟซ message ถามบริษัทมานะเกิดอยากรับบริการที่ไหนยังไงแล้วก็มี list ให้ list ของคลินิกโรงพยาบาลที่มีผลิตภัณฑ์อะไรอยู่
ที่สำคัญต้องตรวจสอบนะคะว่าเป็นเรียกว่าเป็น
ครับ
สถานพยาบาลที่
ใช่
เรียกว่าใช้ของแท้เนาะเพราะว่าอันนี้ซึ่งเดี๋ยวทางบริษัทก็คงจะมีการเอาชื่อคลินิกหรือว่าสถานพยาบาลที่ใช้เนี่ยขึ้นไว้เพื่อให้ประชาชนได้ตรวจสอบได้
ใช่ครับผม
เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้คนใช้ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของปลอม
ถูกต้องครับใช่ครับ
มีอาจารย์ท่านใดอยากเสริมเพิ่มเติมอีกไหมครับ
สิ่งหนึ่งนะครับที่ ฟิลเลอร์แตกต่างจากอันอื่นอีกอันหนึ่งนะครับคือเวลาที่ใครหลายคนเคยมีประสบการณ์ในการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยจะได้รับคำแนะนำว่าอย่าไปโดนความร้อนนะอย่าไปทำเครื่องอะไรที่มันนู่นนี่นั่นนะเพราะมันจะสูญสลายง่ายตัวนี้มันออกแบบมาให้ทนทานต่อความร้อนและการสูญสลายนะครับและก็มันมีเครื่องมือที่ใช้ผสมผสานกันโดยเป็นเครื่องที่ใช้พลังงานเหมือนกับเครื่องยกกระชับอะไรทั่วๆไปและใช้ฟิลเลอร์ร่วมกันจะทำให้ประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นกว่าการใช้เครื่องเดียวๆหรือการฉีดฟิลเลอร์เดียวๆนะครับและเขาก็เป็นเครื่องที่ทำออกมาเฉพาะสำหรับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพผิวหรือว่าการยกกระชับใบหน้าครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แตกต่างและฉีกแนวออกไปอย่างชัดเจน
ก็อยากจะฝากไว้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ฟิลเลอร์มีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน แล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า characteristic หรือว่า character ที่แตกต่างกันไปค่ะ ก็อยากให้ลองไปลองดู แล้วก็เนื่องจากว่ามีความ
อาจารย์ขวัญครับในฐานะที่เป็น KOL ครับอาจารย์มีอะไรที่อยากจะนำเสนอแล้วก็
มีแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ
พูดย้ำเพิ่มเติมอีกไหมครับ
คือคิดว่าฟิลเลอร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟิลเลอร์ที่ใหม่ คืออย่างที่เขาสโลแกนก็คือว่าแบบ new way ดังนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างจากสิ่งเดิมๆมากๆ แต่ว่าก็อยากจะให้เปิดใจรับ แล้วก็ลองดูงานวิจัยที่ back up ด้วยไม่ใช่แค่แบบพูดเฉยๆ แล้วรอดูว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
ก็คงไม่มีนะครับก็คงฝากผลิตภัณฑ์นี้ในตลาดด้วยนะแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยการตรวจสอบว่าเป็น product ถูกต้องไหมอะไรก็เช็คที่บริษัทได้เรามีมาตรการให้